ปลาโดใหญ่ครับปลาโดใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมก็สิพามาหาเลาะยิงปลาเด้อครับ มาแนว นี่แน่ครับผม <laughs> บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ ผมก็สิพามาหายิงปลาครับ มาเลาะเขื่อนครับ เขื่อนนี่ก็เป็นเขื่อนบ้านหินกองครับแถวบ้านผมนี่แหละ ผมก็ หาเลาะหากินอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับรถ โดนแล้วครับผมก็ มื้อนี้ว่างครับก็เลยออกมาหาเลาะยิงปลา จักคราวครับ ว่าสิมีได้ยิงบ่ครับ เดี๋ยวก็ มาลุ้นกันครับ ว่าสิได้ยิงบ่ สภาพไม้ก็ประมาณนี้แหละครับไม้เขื่อนหินกองครับน้ำแห้งลงคักครับ เบิ่งครับผมนั่งอยู่ นี่ครับ ผมย่างมาครับย่างมาแต่พูน มาขึ้นต่อตัวนี้แหละครับ เอาครับมาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีปลาให้ยิงบ่ครับ โอเคครับ มันกำลังไปปลาโดน้อยครับปลาโดน้อย เดี๋ยวนะให้ได้จังหวะก่อน เห็นบ่ครับมันลอยไปอยู่นะ โอ้ยจอดให้ยิงบ่เนาะ มันสิอยู่ลึกแน่ครับ มันบ่จอดครับผม ไปแล้ว บ่จอดเลย ฮะมีตัวน้อยเดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวใหญ่มากครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม ปลาโดใหญ่ครับปลาโดใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ บ่เข้า โอ้ ยิงบ่เข้าวะ บ่เข้าหรือบ่ถูก โอ้บ่ถูกครับพี่น้อง โอ้ย พลาดแล้ว โอ้ย พลาดแล้วพลาดแล้ว ฟ้าวโพดครับ น่าสิ ให้มันขึ้นหายใจก่อน โอ้ผมฟ้าวโพด เห็นบ่ครับว่างั้น โอ้ย มาให้เห็นอีกบ่น้อว่า ประมาณ2 โลนี่ครับว่างั้น ใส่2 โลครับ มันมีลูกมันมาหันตัวหนึ่งผมบ่ได้ยิง ผมว่าแล้วว่ามันต้องมีตัวใหญ่มา โอ้บ่เข้าหรือมันบ่ถือกว่าพุ่นมันบ่อนอยู่พุ่นครับ นั่นนั่นโอ้ยยังเข้ามาอยู่ยังเข้ามาอยู่ ยังเข้ามาอยู่เด้อครับยังเข้ามาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอใส่ลูกดอกก่อน เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ เข้ามาอยู่ครับพี่น้องเข้ามาอยู่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มองเก่าเลยมองเก่าเลย อยู่หมองเก่าครับพี่น้อง อยู่หมองเก่าครับมันหันหน้าให้ มา มันเข้ามาอยู่ครับมันเข้ามาอยู่ เห็นไหมครับ อยู่หมองเก่าหันหน้าให้บ่ติงเลย เดี๋ยวผมสิเอามาเหมาะเลยเด้อบัด เห็นบ่ครับ ลอยอยู่นะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมสิใจเย็นๆบัด เห็นบ่ครับเห็นบ่เข้ามาใกล้แล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มันนิ่งครับมันนิ่ง มันนิ่งอยู่ครับ มันอยู่หม้องเก่าผมติงบ่ได้ อยู่หม้องผมยิงหม้องหันเลย <laughs> มันสิออกไปแล้วครับพี่น้องมันสิออกไปแล้ว ซัดเลยดีบ่วะ โอ้ออกไปซ้ำครับพี่น้อง ออกไปแล้ว พุ่น ลอยไปพุ่น โอ้ย พลาดแล้วพลาดแล้วผมบ่ยิง พลาดคัก โอ้ย พลาดแล้ว ปลาโดน้อยครับผมปลาโดน้อย เห็นไหมครับพี่น้องนี่ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ เดี๋ยวผมเสียมันขึ้นหายใจก่อนเด้อ เอาเบิ้ง บ่ถือก โอ้ย บ่ถือกซ้ำครับ ยิงซ้ำนี่ก็ยิงบ่ถืก ขี้ร้ายแท้น้อบาด โอเคครับพี่น้อง กลับแล้วครับ ลมครับ นี่ครับ ห่านที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ นี่ห่านหนึ่ง ห่านนี้มันตื้นโพดครับ ผมก็เลยขยับไปตัวนั้นครับ ที่ผมยิงปลาโดนั่นล่ะ มันลมครับ ลมมาแล้วครับ สิได้กลับบ้านแล้วครับ บ่มีหม่องยิงแล้ว นี่ครับ ผมก็ได้ย่างขึ้นมาแล้วครับ กำลังจะขึ้นฝั่งครับ โอเคครับ ไว้คลิปหน้าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิมาเอาโตให้ได้เลยครับ โอเคครับ